รู้ได้ยังไงว่าผิวเราเริ่มแก่แล้ว
ที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยคือเริ่มมีกลิ่นแก่ ผิวจะบางแห้งลงมีจุดด่างดำ พอเกิดรอยยับที่ผิวก็เด้งคืนตัวช้า
กลิ่นแก่เริ่มที่อายุเท่าไหร่
40 บวกเร็วกว่าที่คิดนะ
กลิ่นแก่เป็นยังไง
2 Nonenal ถูกอธิบายว่าเป็นกลิ่นเปรี้ยวผสมหืน เป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ จากการผลัดเซลล์ผิวที่ลดลง และไขมันบนผิวถูกออกซิไดซ์
มีอะไรช่วยลดหรือชะลอกลิ่นแก่ไหม
ต้องมีantioxidant เสริมการผลัดเซลล์ผิวใหม่ เสริมให้ผิวตอบสนองกับสิ่งเร้าได้เก่งเหมือนผิววัยเด็ก
ต่อเลยครับ
เป็นเรื่องที่เปิดโลกมาก นักวิจัยจากซิเซโดพบว่า sensory protein หรือ odorant binding protein โปรตีนทรงกระบอกทำงานเหมือนเซนเซอร์ เลือกรับตัวกระตุ้นเชิงบวกเข้า จำกัดไม่รับตัวกระตุ้นเชิงลบเข้าผิว ถ้าทำงานดีจะจับโมเลกุลกลิ่นแก่ก่อนสะสมบนผิว ให้ปราการผิวความอ่อนเยาว์ภูมิคุ้มกันผิวดีขึ้นหมด รู้ไหมผิววัย 50 บวก odorant binding protein ลดลงแบบน่าตกใจ
แล้วเราจะเพิ่มได้ยังไง
การศึกษาเจอ Radiant Lily Flower Extract เพิ่มการแสดงออกของ odorant binding protein ผิวเลยสวยสุขภาพดีทนต่อสิ่งเร้าในสิ่งแวดล้อมได้
ขอฟังอีก
ค้นพบว่าเมื่อเซลล์ต้นกำเนิดผิวเสื่อมชราทำให้ผิวแบ่งตัวสร้างเซลล์ใหม่ได้แย่ลง
ต้องใช้ส่วนประกอบอะไร
Lemon Myrtle Extract ยับยั้งการเสียสภาพของ Youth Sustaining Protein ตัวต้นกำเนิดไม่ให้ผิวเสื่อมชรา นวัตกรรมการค้นพบทั้งหมดที่พูดมาอยู่ใน Clé de Peau Beauté Le Serum Generation 4
Texture ของเลอเซรั่มเป็นยังไง
นุ่มลื่นเบาสบายผิว ในสูตรมี Aqua Impul เพิ่มการซึมของส่วนประกอบในเซรั่มและสกินแคร์ตัวที่ทาต่อ ๆ ไป ให้ทาเลอเซรั่มเป็นขั้นตอนแรกเสมอ
คุณใช้มานานแค่ไหน
3 เดือนที่เรารู้สึกชัดเลยคือผิวยืดหยุ่นขึ้น ผิวอิ่มน้ำเรียบเปล่งแสง เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญให้ผิวเราอ่อนเยาว์ได้ชัดกว่าเดิม
อยากอ่อนเยาว์ขอเลอเซรั่ม3ปั๊มครับ